สบายดีมื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งที่ของเฮาเนาะเพราะว่าเบิ่งสร้าง เขามาเจาะบาดาลหาน้ำให้ถมที่เลย แม่ตาน้ำมันพ่ออยู่หม่องใด อ๋อ มามันเลื่อนรถเดี๋ยวเด้อพันใจนี่เพิ่นจะเอาดินมาสม จ้าจ้า มาเลื่อนให้เพิ่นก่อนค่ะ มาเลื่อนให้เพิ่นก่อน
มาจอดทางนี่เลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังถมถมแล้วก็จะสร้างเลยนะ ข่อยก็ว่าภาษาไทยบ่ชัดดอกแต่ว่าข่อยก็เว้าไปซั่นละ ถมแล้วก็จะสร้างเลยนี่ อันนี้สร้างบาดาล กำลังหาตาน้ำอยู่ หาตาน้ำ <laughs> มันกระทันหันค่ะ <laughs> กระทันหันก็เลยเอาแบบนี้เลยแหละว่ะ
รถละจักร้อยหมดแค่นี้เอา
รถละสองร้อยสาวว่ะฉันยังมีสาวอยู่เด้ปกติเขาจะว่าซื้อสองร้อยละจังใดเพิ่นละ
ให้รถมันใหญ่
ไงอยู่บ่พอหรือว่าจังใด
หลาย
ก็ใส่เพิ่นก็ใส่หลายอยู่ดอก
มันรถใหญ่
อืม
พอมันรถใหญ่
ใส่หลายอยู่
ซุมหนึ่งรถสองร้อยรถรถน้อยกว่านี้อยู่ป่ะ รถหกล้อคือกันแต่ว่ากระบะดินได้น้อยกว่านี้ ดินได้หลายปานนี้ยังบ่ตัดสิน
ว่าเขาเจ้ามาตัดเอาหญ้าอยู่
เอาโลดไผอยากเอาก็เอาโลดค่ะ
แต่ว่าว่าที่บอก ตับเอา เอาเครื่องตัด
อันนี้นี่ข่อยก็
ตัดหญ้ามันหก
ผู้ใดบ่อยากได้บ่ต้นอิหยังอันนี้ข่อยให้เอาเบิดโลด ต้นไม้ต้นอิหยัง
กฐินณรงค์ มันเป็นพืชปลูกขายหาปียังพอขายคือยูคานี่
เออจักหน่อยก็ดีใจ
แม่นเหรอแม่เขาขายตินี่
แม่น ขาย ก็กฐินณรงค์เพิ่นก็ซื้อตัวเนาะเขาก็เจ้าก็ปลูก
อันนี้เขาเรียกต้นหยัง
ต้นกฐินนรก
กฐินณรงค์
แต่ว่ามันขายบ่ได้ดอกมันต้นน้อยมีแต่ฟันกิน
ต้น ต้นกฐินณรงค์
บ่ทันได้ใหญ่ถ้าใหญ่มันก็ขายเป็นตันคือยูคานี่ล่ะ
อ๋อ
อยู่มุมน่ะบ่ลูกผาด
อยู่พุ่นบ่ ดีแหละเพราะว่าข่อยจะให้เอาไว้แบบสุด สุดที่เลยเด้
หาเบิ่งกันเอาก็
เออ
โอ้กว้างเลย
นี่อยู่
แม่
อยู่มุมกกกะทินรก
ข่อยถามนะข่อยโง่แม่เขาเจ้าอันนี้คือเขาเจ้าหาตาน้ำบ่นี่
ขายนั่น
แม่น
คันถ้ามันมีมันสิเป็นจังได
มันสิงับเข้าหากัน
โอ้อันนั้นอันนั้นคือเหล็กบ่หรือหยัง
เป็นเป็นเหล็กทองทองแดง
โอ้โอ้เขาก็
แขนน่ะได้บ่ แขนนั่นน่ะ
นี่เนาะพูดถึงว่าเนาะ โอ้คันมีเขาจะงับเข้ากัน หนูก็บ่เคยฮู้จักเทื่อ
ถ้าขางกกะทินรกเนี่ย
บ้านเขาเราบ่ป้า
เวลาว่าดินรถดินเวลาไปถมแล้ว
ว่าเราก็ตายไปน้ำดอก
ทุกวันก่อนก็ตายไปนะ
แม่
ที่ทอด
รถเจาะบาดาล
น้ำเจ้าลง
คือเราพร้อมทุกอย่างแล้วนะตอนนี้นะ
น้ำจะลง
มันบ่มีเวลามีแต่ไปก็ไป
ที่หน้าหนูอันว่าสิฉีดน้ำหนูว่าเอาปลาไปลงยากยากอยู่
เวลาว่าเจ้าไปบ่น้องแก้
อืม
กายไปเรื่องไหนก็ไป
ตอนนี้กำลังหาตาน้ำอยู่นะเห็นไหมเนี่ย
ยากยากอีหยัง
เขาเก่งนะเขาหาตาน้ำโอ้เนี่ยตรงนั้นเนี่ย
น้ำฟองโอ้ย
นั่นแหละ นั่นได้แล้วด้วยนะ
ไป
เออนั่นแน่นั่นไง เขาเจอตาน้ำแล้ว สร้างเขาเก่งด้วยนี่ เออ ไปหาบึงก่อน พี่น้องเอ้ยก่อนที่สร้างได้มันบ่ใช่ธรรมดา อ่ะมันคืออยู่ โอ้มันอยู่ตรงนี้เนาะใครอยู่มันยัง มันเป็นแดนเขาอยู่
ลดลงมาแล้วครับผม
อืม
หาหมุมมันลงได้
อืม มันล่องเดียวกัน
นี่ล่ะนี่อยู่น้ำกันนี่ล่ะ
คันหามองนี่มันมันได้นี่ข่อยอยากให้เอาไว้พี่เด้อเพราะว่า
เขาบ่ได้หารถ
แม่นบ่แม่
รถจอเขาไว้มีแต่แม่ก็แบบไว้ บ่ดินมันคือมันหมุนเติงลงเต็งเต็งกว่านี้
ข่อยยังสิปรับใหม่อยู่ อันนี้คือเขา
เรื่องนั้นยามาแน่
ต้องมาว่าหยากันแล้วก็หนาเด้แม่จะขอหยามาเอารถ
ไผไผอยากได้ก็เฝ้ามาเอารถ มื้อนี้นะ <laughs>
นี่ไม่ผู้เอา
เฝ้ามาเอารถเพราะว่าอัน
ได้บ่มึง
นัดไปให้พวกมัน
เอารถป้า
เอาก็เอาหมองมันเขาดี หมองเขาบ่ดีเอาไปมันสิน้ำหน่อย
อ่า นี่มองนาบอกลูกแม่อีกเนี่ย
มีอยู่แต่ว่างานเงินแสน
มันก็
ลาลาลาผมเพิ่นหนูนะ
มันก็เป็นแล้วเดียวกันเนาะแม่เนาะเป็นคลองเดียวกันเนาะเขาเรียกว่าเนาะ
ท้องเดียวกันนั่นแหละ
คลองเดียวกัน เพิ่นหาน้ำเพิ่นเก่งๆได้ไหนเบิ่งไหม ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ อืม
เข้าดีบ่ล่ะก็
เดี๋ยวหากันไหม
หาเบิ่ง
มุมนั่นเพิ่นเลิกเข้าดิจุบรถ พูด
รถเฮาสิเข้าไปได้บ่ เบิ่งทางรถเข้าไปเอากระจกตั้งเข้าไปได้บ่มันต้องเบิ่งรถว่าว่ารถเฮาเข้าไปได้บ่
ลงมาได้
ฟังมันลงบ่ได้มันอันดินมันลึกอยู่
ฟังฟังนั่นบ่มีบ่แม่ ฟังนั่นบ่มีว่ะ
ฟังพี่บ่มีบ่พ่อผ่าน
หาฟังนี่แน่เป็นหยัง
แต่ว่าถ้าหมอน่ะขายให้เบิดนี่แหละ
เพราะว่าอันนี้มันเรียบ
ไอ้ละแสน
มันก็สิเกิดจากเขาถมแล้วเนาะแม่เนาะอันนี้เนาะ
พูดดิว่าด่านเขาเจ้าเขาเจ้าใส่
ข้างนั้นกินปกติ เกี่ยวเขาแล้วพุ่นแล้ว
ว่าด่านตัว
เออเดี๋ยวเอิ้นพวกหนูอีกแน่เอาอยู่บ่
อืม
ว่าด่านตัวนั้นก็เพิ่นใส่อยู่พุ่นนั่นเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
โทษ
เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้
ใช่อยู่ด้านนั่น
เบิดเบิดเบิดโทษก็
เอาบ่โทษหนูว่า
มันบ่อึดดอกนี่หม้องนี้
แม่นมีอยู่บ่
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามแปดสามเก้า
กับแม่จ๋อ
อืม
ห้า
นี่ขายเนื้อพ่อใหญ่ต้อยกับแม่จ๋อตรงข้ามร้าน
อันนี้
อ๋อค่ะ
ของร้านศรีสมบัติก็แม่นแม่จ๋อหมู่บ้านก็ไปจ๋อให้ร้านศรีสมบัติ
ค่ะ อ๋อสีสมบัติเข้ามาลงนี่อีกบ่ค่ะ
บ่นั่นดิ เพิ่นซื้อ เพิ่นซื้อดินอยู่เลยเพิ่นหกสูงไป
อือฮึ
บักกว้างเพิ่นสิเฮ็ดอั่นแท่งปูน
โอ้ ค่ะ
เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดแล้วพอไปเจาะน้ำแล้วเมื่อวานบักกว้างสิบห้าไร่พุ่นเพิ่นซื้อ
ค่ะ
ไร่ละแสน
ร้านสีสมบัติไปซื้อ
เวลาง่วง
เพิ่นซื้อแต่โดนแล้วมันก็เลยได้ถูก
อืม
มันบ่มาก็บ่ไปล่ะไปหม้องมันมาพู้น
ไปเฮ็ดงาน
โอ้
ผมเห็นรถเป่ามา เห็นรถนั่งกับพี่
มันอยู่คนละแนวเลยตัวนั้น
โอ้รถลงมาละ เมื่อแลนมาแล้วเขาว่าเออรถมันสุดรถข้ามแลนรถน้ำทางแบบว่า
เดี๋ยวอันปีใหม่แล้วอันตัวอันเกี่ยวเขาแล้ว
รถเจาะ รถเจาะบาดาล
เขามาพี่เพิ่นสิมาถมดิน
แต่บอกคนขับว่าพี่แน่นอนคุณตา
เอารถเข้ามาพี่ฟังนี่รถดินสิมา
ตอนนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่ง อืม เครื่องพร้อมทุกอย่างพร้อม
รถตำกันข้ามเขามันคือน้อยมันเป็นไง อยู่ออกจากคำเก่ามาหันละ
รถใหญ่เฮานี่บ่
ทางนี้
หกล้อหลัก
ทางนี้บ่มีกับพุ่นละล่ะ ไปไปไปฟากนั่นพุ่นละฟากที่มันมีพุ่นละ
เดี๋ยวมุด
เพราะว่าอยู่หัวหน้าเวทดีนะได้มาอยู่ใกล้กันบ้านก็พวกแม่สนอก
ค่ะ ค่ะ <laughs>
จังไดก็สิเอิ้นใส่
ค่ะ
ครับครับครับเลยมันว่า
อืม
อันนี้บ่แม่นสิไร่ละหลาย
ล้านกว่าอยู่หรอค่ะ
บ่เงิน ไร่หนึ่งตอนซื้อน่ะ
ค่ะ
ไร่เท่าใด
อันนี้เพิ่นมาซื้อมาตอนผมแล้ว
โอ้
นั่นพวกเพิ่นยังสามขายหนึ่งไร่หนึ่งแปดแสนกว่าแปดแสนสามสามงานหนึ่งได้แปดแสนสาม พระเจ้าสิว่าใกล้ที่เนี่ยเราคือ
แน่นอน
กระทอดไร่ละล้านนี่ล่ะ ก็แล้วแต่เฮาสิต่อรองไม่ได้บ่
บ่
แต่บ่ซื้อไว้ที่ละมาพัง
เดี๋ยวหนูสิหาเบิ่งนำก่อน
ไร่
หาเบิ่งให้แหน่
ให้เขาง่ายออกง่าย
ว่าอยู่แถวนั้นล่ะ
ไปข้างนอก
อันที่ตรงนี้ถมมาสองปีกว่าเลยได้ไหม แม่นค่ะบ่ล่มแน่นอนคิดว่า
อันบ่แม่นมันเป็นหลุมต่างล่างต่างเลิงน่ะแม่ส่วน
ค่ะ แต่ว่าถมมาสองปีกว่าแล้ว
ก็แม่นอยู่แต่ว่ารถน่ะมันเป็นหลุมแต่ว่ามันเข้าดีบ่เพิ่นว่ามันบ่ดีบ่เพิ่นย่างให้เพิ่นย่างหาคักๆกัน
ค่ะ
ให้เพิ่นหาเบิดทุกคนก่อนมัน จั่งสิแน่น
ค่ะ ค่ะ
หาเดี๋ยว